สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ที่เคารพทุกท่านครับ สัปดาห์ที่แล้วเราได้รับเชิญไปที่ ประเทศลาวโดยกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้นะครับโดยผู้ที่เชิญคือกลุ่มงานสหกรณ์และและกสิกรรม เราก็ไปในวันที่ ยี่สิบห้า เราก็ไปดูสหกรณ์ของเขาเยี่ยมชมนะครับมีสองแห่งคือบ้านแจ้งกับทุ่งมั่งบ้านแจ้งเนี่ย เป็นสหกรณ์การเกษตรที่น่าสนใจสหกรณ์เล็กๆแต่ว่ามีโรงสี นะครับมีที่อบอบข้าว เครื่องอบเขาไม่ได้เป็นขนาดใหญ่แต่ดูดีหมดครับ ห้องอบเขาเนี่ยใช้เป็นพลาสติกคลุมอุณหภูมิหกสิบองศา และมีตัวควบคุมอุณหภูมิที่อบข้าวก็มีโรงสีข้าวเขาขนาดใหญ่ หลักการของเขาสาธารณสหกรณ์ทำกับทำเกี่ยวกับข้าวเขาจะมีโรงสีของตัวเอง นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอีกที่หนึ่งทุ่งมั่งเนี่ยเขาจะเป็นสหกรณ์การเกษตรที่ทำผักสวนครัว ผักปลอดปลอดสารพิษผักอินทรีย์นะครับตรงนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขาไม่มีที่ดินเลยไม่มีที่ดินแต่คำถามแล้วเอาที่ดินมาจากไหนก็ปรากฏว่า คนในชุมชนนั้นมีอยู่ท่านหนึ่งท่านรวยมากมีที่ดินเป็นพันไร่ ก็ยกที่ ให้ทุ่งมั่งเนี่ยสหกรณ์กสิกรรมทุ่งมั่งหรือเกษตรทุ่งมั่งเนี่ยทำงานได้ในเนื้อที่หกเอเคอร์ก็สิบแปดไร่ นะครับแล้วมีจุดอื่นอีกทุกแปลงเนี่ยเขาจะปลูกผัก และการปลูกผักของเขาเนี่ยเขาทำเองโดยสมาชิกเป็นคนมาทำแบบเดียวกับพวกเวียดนามทำเสร็จแล้วตัดขายขายเสร็จแล้วก็มาแบ่งค่าแรงกันแล้วกำไรที่เหลือจะไปเป็นปันผลซึ่งกิจการเขาตอนนี้ปันผลได้หมดแล้วจะมากหรือมากเขาก็ปันผลได้ก็นับว่าดีมากทีเดียวนะครับ แต่ผมไปเจอคำขวัญเขาน่าสนใจครับคำขวัญของทุ่งมั่งเนี่ยเขาบอกระดมคนรวยช่วยคนจนสู้ทนการผลิตติดพันบทบาทหญิงชายเสริมขยายสร้างรายรับให้กับชุมชนบนพื้นฐานร่วมสามัคคี มั่งมีไปพร้อมกันน่าสนใจครับเป็นเรื่องที่เป็นความคิดนะผมว่าถ้าความคิดอย่างนี้เขาได้แล้วดีแต่ที่จุดตรงมามากกว่านั้น เขาปลูกผักเนี่ยปลอดสารพิษและเอาผักไปขาย สหกรณ์จะรวบรวมไปขายนะครับไปขายที่ตลาดและจะมีคนของรัฐบาลเนี่ยไปตรวจถ้าพบว่าผักชุดไหนที่มีสารพิษเนี่ยห้ามขาย แล้วสหกรณ์ก็จะดูว่าผักก้อนนั้นน่ะเป็นของสมาชิกคนใด เขาก็จะมาบังคับกับสมาชิกห้ามขายกับเขาเนี่ยอย่างน้อยก็สามสัปดาห์ ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่ว่าการจัดการเชิงคุณภาพเขาจัดการกันเองถ้าตรวจพบไม่ได้แล้วเวลาเขาไปตรวจในตลาดแล้วถ้าไม่ผักปลอดสารพิษเรียบร้อยไม่มีอย่างอื่นสารสีก็จะออกใบรับรองให้ ใบรับรองให้กับสหกรณ์นั้นอันนี้ผมว่าเป็นหลักประกันนะครับผู้บริโภคได้ประโยชน์มากแต่ปัญหาหนึ่งของสหกรณ์เรากับสหกรณ์เขาเหมือนกันก็คือว่าการไม่มีทุนหมุนเวียนที่เพียงพอเพราะว่า สมาชิกเขายังน้อยอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองการสนับสนุนจากรัฐบาลก็เหมือนบ้านเรานะครับก็น้อย เรื่องจะให้เงินทุนหมุนเวียนเราไปสนับสนุนพวกอย่างอื่นมากเช่นไปสนับสนุนเปิด เอส เอ็ม อี เปิดวิสาหกิจชุมชนเราละเลยทิ้งต่อกระบวนการสหกรณ์ล้มลุกคลุกคลานอยู่พอสมควรอันนี้ก็เป็นบทเรียนซึ่งได้ไปบรรยายให้เขาฟังกระบวนการสหกรณ์เขาก็ยังอยากจะร่วมมือกับเราอยากจะทำงานกับเรามากขึ้นนะครับก็เป็นข้อคิดว่าสหกรณ์ในลาวเนี่ยเขาเขามีสมาชิกเป็นครอบครัว เขาไม่ได้เป็นเป็นบุคคลนะครับหนึ่งครอบครัวเป็นหนึ่งสมาชิกแล้วก็สมาชิกที่เหลือก็เป็นสมาชิกสมทบอันนี้ก็ก็น่าสนใจกรรมการก็เป็นสามปีและที่น่าสนใจกันนะคือกรรมการเขาเป็นผู้จัดการได้ หนักกว่านั้นท่านรู้ไหมครับสหกรณ์เขาเจริญเติบโตก้าวหน้าโดยที่เขาไม่มีพระราชบัญญัติสหกรณ์เขามีแต่ประกาศบางตัวที่กำหนดแนวทางการกำกับดูแลของรัฐน้อยมากนะครับส่วนถ้าสหกรณ์ทางใต้ทางมาทางปากเซพวกนี้ถนัดในการทำกาแฟนะครับสหกรณ์การเกษตรของเขาสรุปได้โดยง่ายว่าเขาเป็นสหกรณ์ผู้ผลิตมันเหมือนกับบริษัทและมีผู้ผลิตและสมาชิกมาเป็นผู้รับจ้างทำบางส่วนสมาชิกไม่มีเงินก็มา แพ็คข้าวที่เขาสีเสร็จแล้ว และเวลาเขาใช้หนี้เนี่ยเขาไม่เหมือนเรานะครับเขา เขากู้ไปเนี่ย กู้ไปสมมติเรากู้ไปปลูกข้าว แล้วก็ตกลงกันเลยข้าวเนี่ยมันจะได้ไม่ได้ได้ยังไงแล้วจะขายขายราคาเท่าไหร่กู้ไปเวลาชำระหนี้เอาข้าวมาชำระหนี้ครับ หักกลบลบหนี้แล้วเหลือเงินเท่าไหร่ ก็คืนให้กับหนี้สมาชิกเขาจึงไม่เป็นหนี้เพราะหนี้มันหมดหลังจากที่ส่งมอบข้าวแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาทำงานกับโรงสีมาแพ็คข้าว สหกรณ์บ้านเราไม่ใช่สหกรณ์บ้านเราสมาชิกกู้ไปน้ำท่วมสมาชิกเจ๊งน้ำแล้งสมาชิกเจ๊งสหกรณ์ยังคงอยู่ ตรงนี้นะครับได้ดูประสบการณ์เข้ามาแล้วเราคิดว่า สันนิบาตต้องมาปรับวิธีคิดให้กับสมาชิกใหม่ส่งเสริมสมาชิกมากขึ้นเริ่มต้นว่าทำอย่างไรให้สมาชิกอยู่ได้เสียก่อนวันนี้พวกผมสันนิบาตสหกรณ์ประชุมกัน ทั้งกรรมการทั้งเจ้าหน้าที่คิดกันอย่างเดียวว่าทำยังไงให้สหกรณ์สามารถเดินได้มีรายได้มีเงินทุนก่อน เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังก็ฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับแล้วปีหน้าเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราก็คงจะเห็นสินค้าจากสหกรณ์ในในภาคเอเชียลาวเวียดนามมาเลเซียหรือพม่าเนี่ยมาปรากฏอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าวันนี้สันนิบาตเองก็ต้องทำตัวให้เป็นที่น่าเชื่อถือในภูมิภาคก้าวไปสู่เวทีที่เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือกับทุกสหกรณ์ โอกาสหน้าเราจะเชิญลาวมาที่ประเทศไทยในช่วงปลายธันวาแล้วเดี๋ยวผมจะเชิญให้มาให้เขาเล่าเรื่องของเขาให้เราสมาชิกเราฟังอยากให้ได้เห็นครับแล้วเราจะได้ไปด้วยกันวันนี้ก็เล่าสู่แค่นี้ครับขอบพระคุณครับ